พามาเลาะหาเก็บผึ้งหน่วยตอน 6 โมงได้ในมื้อนี้ บ่ได้ 6 โมงดอก 5 โมงกว่าๆ 5 โมงครึ่ง 6 โมง มาเก็บเห็ดผึ้ง อันป่าเห็ดผึ้งอันเรอสกุป เห็ดอันนี้เราไม่ตัดขา เดี๋ยวมันจะดำ ฝนกำลังลงเม็ด ฝนกำลังลงเม็ด วาย ทาก ทากจะทาก ทากจะทาก นั่นแหล้ว เมียบ่อยากหมุนเข้าไป เข้าไปให้หมุนเข้าไปให้เมีย โอ๊ย ทากกินจนสิเบิดแล้ว คุณแม่ คุณ ทากกินไปก่อนจนสิเบิดแล้วหมุนเข้าไปเก็บให้เมีย มันก้มเลยแล้ว โนนิดละ มาม่า don't want big one มา โอ้ย หมุนป่าเข้าไปเก็บเห็ดออกมาให้เมียว่าเห็นเห็ดหลาย เมียบอกว่าอย่าหมุนลงไป มันฮกแฮง <laughs> พูดอะ ปู๊ด หมุนไปเก็บให้เมีย โอ้ย อยากได้แต่ดอกส่ำนี้เนาะ ขาวงามมากเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในอีกดอกหนึ่ง อ่ะ วางไว้นี่ก่อนเด้อ อุ้ย นี่ได้อีกดอกหนึ่งแหม <laughs> มันน้อยอยู่ นี่เก็บอยู่ข้างทางเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไปเก็บอยู่ข้างทางเลยเด้อนี่ อุ้ย มีดอกหนึ่ง ข้างในมีอีกดอกหนึ่งเด้อ ว้าว มีสองดอกเลยเขาเข้ามานี่ ป๊าด ขาวงามแท้ มันขึ้นอยู่ในต้นมอดกอมอดแหม ที่เขาสิเป็นขึ้นให้เบิ่งเด้อ งามคักงามแน่ มากินข้าววันเกิดลูกชาย ป๊าด พี่น้อง โพดโพ งามคักงามแน่ ป๊าด ที่โถ ไป มาเข้าตอน 6 โมงเลยนี่ ก็ยังได้เห็ดอยู่เด้อ แล้วก็บ่ย่างเข้าไปเลิกจ้า มันมืดแล้ว อุ้ย ฟินเหลือเกิน ที่รักเอ้ย ให้สามีเบิ่ง สามีบอกว่าอยู่หั่นอีก พูดอะ ป๊าด ฟินคักฟินแน่ เดี๋ยว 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 นี่ ไหน อุ้ย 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 มีอีก แล้วก็อยู่ฝั่งพุ้นอีกว่าซั่น ขาวงามสวย พุ้น ผู้หาเห็ดให้เมีย หาเห็ดอยู่นำทาง เดี๋ยวข้ามมาเอาฝั่งนี้ดู ข้ามมาเอาดอกนี่ ดอกนี้เป็นเห็ดผึ้งส้มขาลายเลอสกุป เมียมัก ค่ำปานใดก็พาเมียมา <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย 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 งามกระดอกกระเดีย จึ๊บ ตัดขาเห็ดผึ้งน้อยนะพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้บ่ตัดขา เดี๋ยวเอานี่ออกแล้วก็ไปจังซี่เลย เราจะตัดแต่ขาเห็ดผึ้ง ดอกนี้เหมือนเป็นแมงเลย ดอกนี้ ดอกนี้มันเป็นแมงเนาะ ป๊าด สะออนแต่สองดอกนี่ล่ะ พุ้นน่ะ เกิดอยู่นำกันไหม ป๊าด ขาวอ่อนอวยรวยอยู่ อ้าย ทำสิพอแกง มื้อหนึ่งนี่สิได้แกง อ่ะ ใส่ตะกร้าเราไปเลย โอ้ย เห็ดเผิ้งข่อยสิบ่สกปรกที่นี่เก็บใส่กัน เพราะเห็ดนี่มัน เก็บใส่มันตัดขาบ่ได้ มันสิดำ โอ้ย กำลังตุมุติมินี่ เบิ่งส้มขาลาย ใส่ละ ฟูน เห็ดผึ้งดอกหนึ่งตาราง ขาลงมาเก็บเห็ดผึ้ง โอ้โห มันคือสั่นแต่ละ เห็ดผึ้ง ขากล้องลงไปเลย เดี๋ยวไปเก็บก่อน อุ้ย สองดอก เลอสกุปกับ เกิดอินกันสองดอกตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวทากกินไปก่อน ทากกินไปก่อนข่อยเนาะ เห็นมีแล้วอีกสองดอก ตอนนี้ข่อยเหลียวบ่เห็น มันเบิ่งยากเนาะพี่น้อง กันยังก็บ่เห็น โอ้ย ถึงอันรุ่นสกูตบ่เอาดอก รุ่นเป็นน้อยตะมุตะมิเลย ย่างออกมา มาเห็นอีกสองดอกอยู่นี่ เห็ดเผิ้งสองดอก โอ้ย ขามันยุบแล้วพี่น้อง ดอกนี้ ดอกนี้สิได้บ่ อึ๊บ ดอกนี้ โอเค ดอกนี้แข็งอยู่ บางดอกมันดอกยุ่มแล้ว ดอกนี้กำลังงาม เห็ดนี้กินกับเหล้าไม่ได้ ต้องต้มน้ำทิ้ง 15 นาทีด้วย ออกมาจากบ้านลูกชายแล้วก็เลยแวะมาเก็บเห็ด <laughs> ได้กะต่าหนึ่งอยู่ได้ล่ะเนี่ย เก็บข้างถนนซื่อๆ นี่อยู่ว่าป่าแถวบ้านเก่า เก็บป่าแถวบ้านเก่า สายยางนำถนนซื่อๆ ก็ได้อยู่ได้ล่ะเนี่ย เก็บข้างถนนซื่อๆ เนี่ย <laughs> เพราะมันค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย สิออกป่าแล้วเนี่ย พาบุกเข้ามาเก็บ คันบ่ย่างเข้ามาก็บ่เห็นเนาะ พุ้น อีกสามดอกข้างใน ขาอวบดีนำเด้อพี่น้องจ้า เอ้ย โอ้ย นี่กำลังขึ้นน้อยๆ เข้ามาเนี่ย โอ้ย ทากก็จั่งแม่นมากินก่อนข่อยเนาะ นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ ดอกนี้ได้บ่ โอ้ ดอกอวบดีนำเด้อ เก็บเห็ดข้างทางอีหลีเด้เนี่ย มันค่ำแล้วนะ ก็เก็บเห็ดข้างทางก็เนี่ย ทุ่มหนึ่งกำลังจะออกจากป่านี่ นี่ ได้เต็มกะต่าเลย เลอสกุป มาป่าเห็ดเรอสกุป แต่เห็ดสแตนซบก็มี แต่มันก็แก่แล้ว แล้วก็ไม่ได้อยากเข้าไป ฝนมันตกก็เลยไม่อยากบุกเข้าไปข้างในไง นะ ไม่อยากบุกเข้าไป ดูเนี่ย หากันหาข้างถนนเฉยๆ จริงๆ นะเนี่ย ถ้าเห็นข้างถนนค่อยมุดไปเก็บ ไม่เดินเข้าไปลึก มาเก็บพอให้นอนหลับ มาหาเก็บเห็ดพอนอนหลับ มากินข้าวบ้านลูกชายสามี วันเกิดแล้วก็เลยแวะป่าสักหน่อย ย่างออกมาก็จั่งค่อยมาเห็นอีก ตอนย่างไปต้นไม้มันบัง โอ้ย ปีนี้เขาบ่ตัดต้นไม้ มันเลยเบิ่งเห็ดยากคักเห็ดยากแน่เนาะ นี่ เลยเบิ่งยากเว้ย ตัดต้นไม้ เบิ่ง เคลียร์หาเห็ดให้เมีย เคลียร์หาจนพ้อ เบิ่ง ไหน เบิ่ง เคลียร์หาเห็ดให้เมียจนพ้อ เห็ดเผิ้งส้มขาลายงามนำเด้นี่ พู้นน่ะ โอ้ เก่งแท้เว้ย ฟลิงอีหลีเว้ย หาเห็ดเก่งเว้ย ดอกน้อยๆ ก็ยังค้นหาให้เมียเห็นแหม เออ <laughs> พู้นน่ะ พู้นน่ะ เว้ย สามดอกกำลังงาม หาให้เมียจนเห็น นี่เหรอ แม่นสิที่รัก แม่นสแตนซบอยู่หรือบ่ เห็ดผึ้งอันนี้ เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งส้มขาลายที่ไปเก็บตอนเย็นวันนี้ เพิ่งต้มเสร็จ